สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับน้องอาร์ตตอนเช้าๆจ้ะ มาพามากินมาม่ามื้อนี้ ถ้วยมันคือสูงแท้ล่ะ กำลังสิออกไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ได้งาน 3 ชั่วโมงพี่น้อง 3 ชั่วโมงก็เอา <laughs> มื้อนี้ไปเฮ็ดห้องเฮ็ดตา สามีตื่นแล้วแต่ว่านอนเล่นอยู่ที่นอน เปลี่ยนท่านั่งใหม่ อันนี้มันโต๊ะมันสูงโพด มาม่าเย็นตาโฟ บ่ได้ใส่หยังดอกค่ะ เหลือเวลาอีกประมาณ 20 นาที ถีบจักรยานลงไป มื้อนี้แดดดีดีพี่น้อง แดดดีแต่เช้าเลย ช่วงนี้ฝนบ่ตก เห็นข่าวมันออกว่าช่วงนี้อากาศร้อนกว่าที่ผ่านมา นึกว่าพริกมันขิวไหมจ๊ะ เหมือนมันเฮ็ดมาโดนแล้วจั่งซี้นะ กลับบ้านรอบนั้นก็เอาพริกแห้งมานำอยู่ ยังบ่ทันได้มีเวลาคั่ว เลิกงานกลับมามื้อนี้ก็จะมาเก็บทำความสะอาดเคลียร์แคมปิ้ง เพราะว่าเดี๋ยวลูกๆแฟนจะมา มาเที่ยวมาพักผ่อน สิมานอนนี่นำมั่ง เก็บให้มันดูดีเรียบร้อยสักหน่อยนะ สดร้อนๆ โอ้ย สดฮ้อนส่วงอยู่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ไป ปั่นจักรยานลงไปเฮ็ดงานกัน ถีบจักรยานลงมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะถีบจักรยานเข้าออฟฟิศก่อน เพราะว่าจะต้องไปหาหัวหน้างานไปเอาห้องก่อนพี่น้อง ว่ามื้อนี้เราได้เฮ็ดห้องไหนแน่นะคะ รถเมล์เก่าพี่น้อง <laughs> เราจะถีบลงอุโมงค์กัน เราจะบ่ถีบขึ้นไปเบิ่งถนนรถสิตำเอาพี่น้อง อากาศเย็นอยู่จ้ะ โอ้ย รถไฟฟ้าถีบขึ้นมอหน่อยหนึ่งมันก็ขึ้นยากยากเลยพี่น้อง มันต้องเปิดไฟ เข้าไปหาหัวหน้างานมาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้มาห้า hytta อาจจะมีเพิ่ม เบอร์ 6 กับเบอร์ 4 นี่เป็น hytta หลังน้อย แล้วก็อีกสาม hytta เป็น hytta หลังใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปเบิ่งกันก่อนว่าลูกค้าเขาออกมากันหรือยังนะคะ ขับรถว่าซั่น ถีบจักรยาน <laughs> เบอร์ 6 จะอยู่ฝั่งทางพี้พี่น้อง เบอร์ 6 6 7 8 แล้วก็ 9 เขาออกไปกัน เขาออกไปยังว่าเบอร์ 6 เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ เบอร์ 6 มันจะเป็นหลังแรก เบอร์ 6 ลูกค้าออกไปแล้วพี่น้อง แล้วจะเข้ามาเบิ่งนี่ ที่เราจะต้องทำความสะอาดนะคะ เบอร์ 6 ข้างล่างแล้วก็ที่เหลืออยู่ข้างบนค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดเบอร์ 6 ก่อน ป๊าดพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เฮาก็เสร็จห้องเบอร์ 6แล้วเนาะจ้ะเนาะ ตะกี้ถีบจักรยานขึ้นมาป๊าดคนรอเล่นน้ำพี่น้อง คนต่อแถวรอเล่นน้ำหลายหลายแฮงมื้อนี้อากาศมันร้อนมื้อนี้ อากาศร้อนตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง เห็นว่าออกข่าวรายงานข่าวเขาบอกว่าช่วงนี้อากาศอยู่นอร์เวย์ร้อนกว่าทุกเทื่อพี่น้อง ร้อนกว่าทุกมื้อ อันนี้มาห้องเบอร์ 4จ้ะมา hytta ห้องเบอร์ 4นะคะ ได้ hytta น้อยสอง hytta แล้วก็ hytta ใหญ่สาม hytta พี่น้องเป็นห้าห้องเนาะ อันนี้ก็ทำความสะอาด เปลี่ยนผ้าปุงผ้าปูอีหยังเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะไปเปลี่ยนหมอนสักหน่อยหมอนมันเหลืองเหลืองพี่น้องหมอนเหลืองคัก ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนหมอนกัน เสร็จ hytta น้อยแล้วค่ะพี่น้องสองห้องแล้วก็มา hytta ใหญ่ hytta ใหญ่ สองห้องลูกค้าท่านออกห้องหนึ่งเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าปูที่นอนเอ้ยบ่แม่น ผ้าเช็ดตัว ปลอกหมอน ปลอกผ้าห่มลูกค้าเขาจะเซามาต่างหากพอเขากลับไปแล้วเขาก็จะวางทิ้งไว้จังซี่นะคะ ให้พนักงานมาเก็บออกให้เบิดเลยนะคะกองตรงนี้กองสีขาวๆตรงนี้ เก็บออกให้เบิดเลย เก็บแล้วก็จะส่งบริษัทซัก พนักงานบ่ได้ซัก ชุดสีขาวตรงนี้เองนะคะ จะส่ง บริษัทซักพร้อมกันกับ ผ้าถูพื้นก็ส่งซักค่ะ อันนี้เราต้องเก็บออกให้เบิดนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น hytta ใหญ่ค่ะเรืออพาร์ตเมนต์นั่นแหละ ก็จะมาเก็บผ้าปูที่นอนออกให้เบิดพี่น้อง hytta ห้องนี้บ่มีชั้นสองจ้ะ hytta ห้องนี้มีชั้นเดียว เปิดหน้าต่าง ให้กลิ่นมันระบายพี่น้อง นี่ค่ะ ห้องนอนก็จะมีสองห้อง ห้องนอนสองห้อง ลูกค้าออกไปแล้ว ลูกค้าที่จะมาเช่าอพาร์ตเมนต์หรือ hytta ห้องใหญ่อยู่ก็จะมาแบบเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ มาเป็นครอบครัวใหญ่เลย เห็นบ่ขยงขยะเขาเก็บออกให้เฮาเบิด ล้างจงล้างจานไว้ให้เฮา นะคะฝรั่ง ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนเด้อค่ะเด้อ โทรศัพท์หล่น <laughs> พี่น้อง ปลอกหมอนกับผ้าห่มอ่ะ เขาบ่ต้องเปลี่ยนบ่อยทุกมื้อก็ได้เพราะว่า มันบ่มีให้เราเปลี่ยนทุกมื้อเนาะจ้ะเนาะ เราก็จะเปลี่ยนเอาพวก ปลอกหมอน เอ้ยปลอก ไอ้ผ้าปูที่นอนโอ้ยเว้าผิดเว้าถูก เนี่ยค่ะ ถอดผ้าปูที่นอนไปซัก ซักแล้วก็ปั่นแห้งเลย